เอา
เอาเล่นดิ
เข้าไปดิยังไม่ได้ข้ามเลนเลย
ยังไม่ข้ามแดนเลยลูกข้ามแดนไปก่อนลูกข้ามแดนไปดูแล้วข้ามแดนลูก
เอาใหม่ หนูเยอะไปหน่อยสิลูก เอาเข้าไปจับจับเอาไม่จับเขาล่ะจับเข้าไปเออ
จับไปแล้ว
แม่
เอาเลือก
เอาเลือก
ฝั่งนี้ก็เลือกสิลูก
แปะ แปะได้กี่คน
ฝั่งนี้เขาต้องเลือก
แปะได้หลายคนแล้วแต่จะแปะ
เดี๋ยวฝั่งนี้เออฝั่งนี้เลือก
เอาเขาเลือกขนุนไปขนุน
เอ๊ไม่เลือกกันเหรอ
ขนุนแตะให้ได้ให้มากที่สุด
เฮ้ยงานน้อย
เอามา
เอามา
ไม่ช่วยกันจับไม่ช่วยกันจับ
จับ
เรียกมาเรียกมา
ต่อไปเลือก
เลือกใครลูก
เอาเฮ้ย
เจ
เจ
เจเพื่อนเลือก
นี่เลือกนี่เลือก
ไม่ใช่ต้องฝั่งไอ้นี่ฝั่งนี้เลือกนี่สิเพราะว่าไอ้นั่นไปแล้วนี่
อ๋อ
ก็ขนุนไปฝั่งนี้ก็ฝั่งแล้วฝั่งนี้ไป
ถูกแล้วเจมาเว้ยเมื่อกี้ขนุนไปปวดหัวตัว
เจต้องไปช่วยอะไรนะ
ไปช่วย
ช่วยด้วยสองคนเนี่ย
ต้องไปช่วยเพื่อนด้วย
เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้า
ไปเลยอ้าว
ได้แล้ว
จับมา
ใครโดนแปะเปล่า
ไอ้นี่โดนมัดทำไมไปมันได้
ห้ามเลือกซ้ำ
ฝั่งนี้เลือกลูกห้ามเลือกซ้ำ
นี่สุดท้าย
แม็ก
ช่วยกันดึงดิ
แม็กตัวเล็ก
เกิดจะกลับก็ช่วยดึงได้
แม็กจะเลยไหม โอ้โหต้องถอดด้วยเหรอ
ไม่อยู่ด้วยค่ะ
วิ่ง
อ้าววิ่งไปออกเลย
อย่าวิ่งทะลุไปนะลูกออกนอกถนนเลยนะ
อย่าไปหน่อยสิลูกมันจะได้สนุกถ้าใกล้มันไม่สนุก
เอาคนที่
จับเพื่อนให้ได้
ถ้าจะอุ้มกันเลยฝั่งนี้
อย่าลืมอือนะ
เอา
จับไว้นะอย่าให้ออกมาจับไว้อย่า
สุด
ก่อน
ไหนบอกตัวเล็กวิ่งไวไง
ก็โดนก่อน
ข้างหลัง
ก็โดนก่อน
อย่าให้ออกมา
จริงไงอุ้มเลยเว้ยเฮ้ย
เย่งไม่ต้องอึด
คุมไว้ข้างหลัง
ต่อไปเอาเลือกฝั่งนี้
ไป แล้วจะได้ช่วยเขาไหมเนี่ยฝั่งเนี้ย
ไปก่อน
เอาเลือก
ช่วยเร็วได้
เอาปู เอาปูไป
โดนกัน
เอาปูไปแล้วเอาปูเร็ว เอาเร็วจับล็อก แม่กับ
เร็วช่วย
เอาเหลือใครเร็ว
ต้องเลือก
หนูว่าต้องเลือก
เขา
ไป
มีเยอะ
ไปเร็วกันไว้นะกันไว้นะอย่าให้มันแตะได้นะให้มันเลยได้นะ
ไปเฉลย
เฉลย
งั้น ไม่
ทำไมมันหลบ
กัน
หลบทำไมอ่ะเอาเร็วเร็วแม็กเร็วแม็กเร็วได้ปะน่ะ
เอาเร็ว
โอ๊ย
เซกเซก
อ้าว
ไม่โดนชิงเอะโดนแล้วก็ใครโดนลูกใครโดนยังไม่ได้โดนตัวเขาใครโดนชิงเอะคนเดียวไปชิงเอะไปอยู่ข้างหลังเฮ้ยสองคนนั้นมันสนุกกันมากเลยแม่เนี่ย
มันกันกันสนุกมาก
ข่าวไม่ เหลือใคร เหลือหนูเอาข้าวคนที่ยังไม่ได้เล่นเหลือข้าวฟ้ากับฮิปฮอปชื่ออะไร
คนนู้นล่ะ เก้ายังไม่ได้เล่นเลยลูก
ไปชื่อ เดี๋ยวนะ ชื่อก้าว ก้าวครับเวลาพี่อ้อมถามก้าวชื่ออะไรครับก้าวครับต้องมีคำว่าครับด้วยเข้าใจไหมลูก
เก้าครับ
ไปห้อยคอไปไหนลูก
อ้าวทำไมไว้ข้างบนล่ะลูก
แล้วห้าไปไว้ข้างบน
เอาไว้ติดตัวสิลูก
เอาไว้ข้างบนทำไมอะลูกเราจะรู้ไหมอะว่าหนูชื่ออะไรถ้าพี่อ้อมไม่ถามอะ แล้วจะทำให้มาทำไมล่ะคะน้องก้าว โอเคเดี๋ยวน้องก้าวซีเรียสต่อไปเข้าฟ่างเข้าไปเดี๋ยวเข้าฟ่างกับน้องก้าวนะเล่นให้ครบทุกคนเข้าฟ่างไปลูก
ไปดิ ไม่โดนหรอก
เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้คนเยอะกว่า
ได้ไหมอะได้เปล่า
ได้เปล่า
ได้หนูแตะ ต่อไปฝั่งนี้เหลือแป้งกับแป้งคนเดียว
นี่ด้วยค่ะนี่ด้วย
แป้งกับใคร
เอาไป
แป้งกับเจน
แป้งกับเจน
เอาแป้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวก้าวมาทีหลัง
โอ้โห
จับแป้งให้ได้นะลูกไอ้แป้งตัวใหญ่
โอ้
ชิงเอ๊
ไปอีกแล้ว
ไปเลยชิงเอ๊ไม่ทันเพื่อนเลยลูก
ทีนี้มันจับแป้งไม่ไหวแป้งตัวใหญ่เลย
ก้าวมาลูกหนู เล่นกับเพื่อนให้สนุกลูกวันนี้เรามาสนุก
โอ้โห
เอาไป
กันก้าวไปช่วยเพื่อนให้ได้เร็วจับ ใครโดนใครโดนบ้าง สองคนสุดท้ายเจนมาฝั่งนี้ เจนอ่ะเจนคนสุดท้ายแล้วเอาแซนนะแซน จับไม่ได้ เอาไม่จับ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 
สู้สุดฤทธิ์สู้สุดฤทธิ์ สู้ไม่ได้
โอเคทีนี้เราจะเล่นแม่งูเอ๋ยกันใครจะเป็นแม่ใครเป็นพ่อ
เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก
เอาเร็วใครจะเป็นแม่
เอาแป้งเป็นแม่
แป้งเป็นแม่เร็วตัวใหญ่เอาเร็วใครจะเป็นพ่อ
ใครเป็นพ่อ
ไอตัวเล็กไอตัวเสื้อแดงชื่ออะไรแจกฟันไม่เอา พี่ช้างมาเป็นพ่อ
ช้างมาเป็นพ่อ
เร็วๆเลยเร็วๆเดี๋ยวจะหมดเวลาไอ้แม็กไปเป็นลูกต่อจับเอวเพื่อนจับพี่เขาเร็วๆเอาหางปัดไปนู้นจะได้
ตัวใหญ่ๆคนไทย เป็นลูกคนไทย
พ่อแม่ได้สูสีก็เจอตัว
สนุกเอาหางปัดทางนู้นลูกพ่อแม่เอาตายแล้ว ช้างมออะไรแล้วลูก
ดอก
ตายแล้วไอ้แป้งขึ้นม.1
ตัวเบ้อเร่อเลย
ไปเลยเอาจับเอวเดี๋ยวหลุด
เคยเล่นไหม
เคยเล่นแม่งูเอ๋ยป่ะ
เคย
จำไม่ได้
เล่น
รักเลยรัก
พี่ชายถามแม่งูเอ๋ย
แม่งัวกินน้ำบ่อ
ดีแล้วก็อยู่ร้านไทยแล้ว
แม่งูเอ๋ยก่อน
เอ้ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
ที่น้ำบ่อโศ
โยก
กโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
น้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน
เอาบิน
บินไปก็บินมา เอาท่าให้ได้ก่อนแล้วก็แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
น้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
เอาย้าย
ย้ายไปก็ย้ายมา อ่ะ
แม่งู
แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ย
มีน้ำพริกกี่ถ้วย
มี
ถ้วยนะ
กี่ถ้วยนับ
ถ้วย
ถ้วย ขอกินสักถ้วยได้ไหม ไม่ได้ และ
กินหัวกิน
กินหางพี่ช้างบอกกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
กินหัวกินหางกินกลางตลอด
เอาลง
เอาลงไป
โอ๊ยหลบได้หลบเราต้องหลบโอ้วิ่งตามวิ่งเอาไล่พ่อ
เอาเร็ว เอาเร็ว
โอ๊ย โอ้ โอ้โห
เจ็บไหมลูก
ตายแล้ว
เจ็บเปล่า
ไปยังกระถ่ายแบบ
พี่ทำหนูแม็กเอาใหม่ลูก พอแม็กเจ็บเจ็บเปล่า เจ็บเจ็บไหมน้องไปดิ
มาดิ
เร็วเร็วเร็ว เจ็บเปล่ากระแทก ไอ้จะบอกว่าแม็ก
จะได้ไหมเนี่ยลูกอ่ะระวังหัวนะลูก เหม่งเลยนะ
เห็นไหมแม็กนี่ ตัวเล็กเจ็บปะ ตัวละไอ้หมอ
โอ้ทำไม
โอ๊ย
ได้ลูกแล้วหนึ่งตัว
เอาเหนื่อยพัก
เดี๋ยวพักก่อนลูก
เอาพัก
พักก่อน
เอาพักเอานั่งลงพักเลย เดี๋ยวรอน้ำเหนื่อยใช่ไหมหิว
หิวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก หิวห้าว
หรอ